ตอนเมื่อกี้แล้วครับ อันนี้คือ part สองครับ มีการเล่นถึง part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ก็ เขาบอกว่าถ้าหากถ้าหากเขาเจอ ให้หนึ่ง อย่าคิด เฮ้ย เดี๋ยว รู้แล้วมันอยู่ไหน ตามมา จำได้แล้ว ไม่คิดทำคนเนียน ทำเนียนไปไหน เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย รู้แล้วอยู่ไหน เดี๋ยวมาเพื่อนพ่อก่อนนะ ไป โอ้ แอดมานั่งชิงช้า ชิงช้าเราล้าน โอ้ยแอดครับ แอดครับ แอด แอดครับ งำงำงำก่อน แอดครับ แอดครับ ทับสปา ทับสปา แอดครับเล่นชิงช้าสนุกไหมครับ โอ้คุณมีของกันดีๆ โอ้ยเงียบดิ หนวกหูจะเรียกอะไรกันนักหนา แทนที่จะเดินไปเรียกเป็นคนบ้าหรือไงไม่
ตะโกนทำไมล่ะบ้านของออฟเขาก็นอน นอนได้รอบแม่บ้าน
สองแพ็ค ทำไงไปดูเขากันดีกว่า หนึ่ง
ตาแดงโลเลยเลิกดูได้แล้ว นอนป้าจะมาถึงแล้ว
ถึงไหนแล้วเหรอป้า คิดถึงป้า
ป้าเทมาแล้ว
อีกนานเลยใช่ไหม
อีกแป๊บเดียวป้าก็ถึง แล้วหนูดูไหมอะ
แม่ดูดินี่ไงแม่เพื่อนผมอ่ะ นี่ เพื่อนที่ผู้หญิงแบบแม่แบบที่อยู่อันนั้นเดียวกันกับผมอ่ะแม่อะไรนะ แบบอยู่โรงเรียนรวมมิตรเดียวกันกับผมเลยนะแม่ เนี่ยแม่แล้วก็คนเนี่ยเนี่ยอยู่โรงเรียนเดียวกันกับผมด้วย
พ่อเราก็เสียแล้วนี่
ไม่เสียหรอกไม่ได้
นี่วิธีฟาร์มของอย่างรวดเร็วทันใจ
ไหน
มาดูให้ดีนะเดี๋ยวดูให้ดีนะ ทุบบล็อกวาง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
วิธีผลิตป๊อปคอร์น <laughs> เอาสแลกเลย
อื้อหื
นั่นน่ะเพื่อนพี่ก็ฉลาดทำได้
อ เพื่อนพี่ดิ พี่นายไปทำกับเพื่อนพี่นาย
เย้ เย้ได้เงินแล้วได้เงินประมาณพันพันหนึ่งอ่ะอุ้ย
ทำไมพี่ดาเป็นแบบนี้ได้เด็กอ่ะ
แม่ไก่ทอดจำโบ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 
นายเลิกเล่นได้แล้วเดี๋ยวก็ตาแดง
อ้าววางวางวาง
นายเลิกเล่น
ก็ตาแดง
เนี่ยแม่ทำของแป๊บเดียวเองอ่ะเนี่ย กำลังหาเงิน
พี่นายลองกดบล็อกใหม่ดิเขากด
ดูดูดูเครื่องผลิตป๊อปคอร์น
โอ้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 ชอบอ่ะ
ตัวร้อนนะเนี่ย
นายออกไป
อ้าว
จากนะ
เซิร์ฟเวอร์ continue
ตอนนั้นหนูก็อยู่ในห้อง
แม่ไก่ทอดจำโบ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 
หนูได้ออกไปหาแม่ ออกไปหาแม่ หนูออกไปหาแม่แค่ เดียวเลยนะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่ก็ได้ ผลิตหาเงินเยอะ ของแป๊บ